สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วครับผมกับโชควันชัยลาบงัวหนองบัวครับ
ตำซั่ว ตำซั่วนะจ๊ะ
เมนูอะไรครับแม่ค้าตำอะไร
ตำซั่วจ้าเผ็ดไม่มาก
ตำซั่วครับผมลูกค้ากินรสจัด พอประมาณครับผมบ่จัดหลายเบิ่งพริกแล้วแต่ว่า อันร้านผมใส่เป็นพริกแมวเด้อ จ้ะ ข้าวเหนียว ห่อหนึ่งลูกโต๊ะ15นี่ครับผมตำซั่วหรือตำอะไรแม่
ตำซั่วปูปลาร้าจ้า
ตำซั่วปูปลาร้าจ้า ปลาร้าเราทำเองปรุงเองจ้า น้ำมะขามจ้า น้ำตาลนิดนึงมะนาวสดแขกสองเปียง มะเขือเลน หรือมะเขือเทศนั่นเองครับ ฝากด้วยเด้อครับเด้อโชควันชัยลาบงัวหนองบัว
คือตำซั่วนะคะ
โชควันชัยลาบงัวหนองบัวเจ้าเก่าจ้า ร้านตั้งอยู่ที่ถนนชลมากเด้อคลอง3ลำลูกกา ฝากด้วยเด้อครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
เรียบร้อย
subscribe ให้เด้อพี่น้องเอ้ย อาหารบ้านเฮา อาหารบ้านเฮา นาแรงก็มีไข่มดแดงนาเอื้องก็มีเอื้องเด้อครับเด้อ ฝากกดติดตามเด้ออยากกินครับ ทักมาได้โทรมาได้ก่อนครับ 0833481620 จ้าโทรมาสั่งอาหารก่อนล่วงหน้า เด็กๆที่จัดโต๊ะไว้ทา มีตำอะไรอีกคะ มีตำซั่วเสร็จแล้ว
เอาอีกแล้วนะคะนี่คอหมูย่าง
คอหมูอบโอ่งจ้าอุ่นร้อนๆ signature ของร้านจ้าเนี่ยโต๊ะไม่มากกะสั่งแล้วครับเนี่ย โต๊ะไม่มากกะสั่ง พร้อมเสิร์ฟครับ
จ้า
คอหมูย่างคอหมูอบโอ่งนั่นแหละครับคอหมูย่างกับคอหมูอบโอ่งอันเดียวกัน
ต่อไปทำอะไรคะพ่อค้า
ตับหวานเมนูต่อไปตับหวานจ้า
ทางร้านเราจะหั่นตับไปเลยนะคะเพราะว่าลูกค้ามาปุ๊บจะได้ ไม่ต้องเสียเวลาหั่น นี่คือตับหวานนะคะ
ตับหวานหมูเผ็ดน้อย ลูกค้ากินเผ็ดน้อยนะจ๊ะ แวะมาได้นะครับเด้อหลังเลิกงาน โชควันชัยลาบงัวหนองบัวยินดีต้อนรับครับอาหารอีสานบ้านนอกอาหารไทยก็มีตามสั่ง อาหารปลาก็มี ฝากเด้อพี่น้องเอ้ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อ ในเฟซในเพจครับผม
ลูกค้าสั่งตับนิ่มๆนะคะ สุกมาก ปรุงง่าย
แป้งนัวข้าวคั่ว พริกป่น พร้อมเสิร์ฟจ้า ตรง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  ตับหวานพร้อมเสิร์ฟจ้า
ค่ะโอเคค่ะ ทำต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะคะ ต้มกระดูกอ่อน ทุกโต๊ะต้องสั่งเมนูนี้ทุกโต๊ะต้องสั่งนะคะ ทุก signature ของร้าน
ใส่ข่าลงไป ตะไคร้ และที่สำคัญน้ำมะขามด้วยครับเด้อ ที่เฮ็ดให้ บ่เปรี้ยวโด รอให้เดือดครับระหว่าง รอเดือดเดี๋ยวหั่นนมให้ลูกค้าก่อน นมหมูย่าง นมหมูย่าง ประมาณนั้นครับผม อุ้ยถ่ายลายเดียวดิตายเสียหมดเลย
พร้อมเสิร์ฟแล้ว
ถ่ายลายเดียวอย่าไปสลับด้านอย่าไปตะแคงตะเคิง